สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ กับผม Winya พาเที่ยวเนาะ เอาช่วงนี้นะครับ บ่ทันออกไปเบิ่งถนนดอก เพราะช่วงปีใหม่วันนี้วันที่ 30 เนาะ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว ทางบ้าน Winya เองมีงานบวช แล้วก็มีการฟ้อนนะครับ แห่นาคนะครับ เอ้า ไปติดตามเบิ่งครับบรรยากาศเนาะ งานบวชเพิ่นนี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศเนาะ งานบวชของคนอยู่บ้านนี่นะครับนะ เพิ่นก็บวชกะตามเจ้าภาพเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดง่ายๆ สบายๆ นะครับ ก็บ่ได้ไปเฮ็ดใหญ่โตมโหฬารอะไรนักหนาดอก อ่ะ ไปเบิ่งขบวนฟ้อนนี่ครับ ทางพ่อนาคอยู่จุดนี้นะครับ ไปเบิ่งเจ้าภาพเพิ่น โอ้ ประดับประดาสวยงามนะ เพิ่นไปเฮ็ดงามเลยฟ้อน นี่เจ้าภาพเพิ่น มีโปรย เอา ครับ บรรยากาศ โอ้ อ้าว โอ้ย เบิ่งจุดฟ้อนเพิ่นบาดนี่ เอา โอ้ย บ่ได้นำขบวนหมู่เลย โอ้ย สุดยอดเลย ยายด่วนแหม โอ้ย ครับ ครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย ครับ นะครับ ไปเบิ่งขบวน อ่ะ ไปเบิ่งฟ้อนครับ นี่คือกองบวชนะครับ พ่อนาคไปแล้ว นี่คือกองบวชนะครับนะ มีกองบวชของเพิ่นกับประเพณีอีสานบ้านเฮาก็มีหมอนนะครับ ผู้มาร่วมบุญร่วมงานนะครับ อ่ะ ไปเบิ่งขบวนแห่บาดครับ จ้านะครับ ครับ ก็มีขบวนฟ้อนนะครับ ขบวนฟ้อนกับหมอลำ คณะที่ฟ้อนอยู่ก็เป็นชาวบ้านหนองผือนะครับ พร้อมร่วมกับอาจารย์เนาะ อาจารย์ที่เพิ่นมาสอนนะครับ โอ้ย ขออนุญาตพี่น้อง ออกฮ้อนเย็นๆ กัน
ใจเย็น สมมา ใจเย็น ใจเย็นเด้อ บุญนะ
ครับพี่น้อง ก็เข้าวัดแล้วนะครับ ก็ขบวนก็ได้เข้ามาทางประตูโขงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวก็ผม Winya พาเที่ยวก็สิบ่เว้าหยังหลายนะครับ เอาชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศซื่อๆ นะครับ บรรยากาศให้ว่าความสวยงามหรือความแบบจั่งใดอะ เอามันเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของงานบวชแห่นาคนะครับ เอ้า เบิ่งขบวนแห่นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เสียอนุญาตลิขสิทธิ์เสียงดนตรีจักนิดนึงนะครับเด้อ ผม Winya พาเที่ยวบ่ได้เอามาใส่นะครับ เพราะเพิ่นเปิดขบวนฟ้อนที่จุดนู่นนะครับ ก็เลยสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง เอาความสวยงามนะครับ เอาบรรยากาศความสวยงามนะครับ มันเป็นงานบวชกับฟ้อนรำเพื่อความสนุกสนานต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือมื้ออื่นนะครับนะ มื้อนี้วันที่ 30 ครับ
สรุปผู้ชายเฮา หนึ่งคือรับใช้ชาติ สองนั่นขาดบ่ได้ คือบวชให้พ่อให้แม่ หัวหน้าด่างก็เลยสิถืกเพิ่น
ญาติ ขออภัยด้วยครับ ว่าหันภาพมันสิไปหลุดทางอื่น เพราะว่าไปเก็บบักอึ มึงดู ได้บักอึมาสอง เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับนะ ครับ กำลังนั่น ครับ บรรยากาศก็สิส่งพ่อนาคเข้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บัดนี้ก็นางรำเพิ่นก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ ครั้งหนึ่งเนาะ นะครับ บรรยากาศ ครับผม ถ้าเกิดว่าภาพใดบ่งามหรือว่าผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยครับเด้อ นะครับ เพราะว่ามันเป็นงานบวชเพิ่นเด็กๆนะครับนะ ผมก็ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งค่ะ ลิขสิทธิ์จังใดก็ขออภัยมากๆนะครับ เพราะบางทีเฮาบ่ได้ตั้งใจ แต่ว่าเขาเจ้าฟ้อนในดนตรีเนาะ เฮาก็ไปถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ
เดี๋ยวป๋าสั่งจะไปแอปได้ไหม แอปได้ไหม แอปได้
นะครับ พี่น้องก็ได้สักครู่นะครับ โอเคครับผม ครับ นางรำก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่งพ่อนาคเข้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟ้อนแล้วก็บรรยากาศธรรมชาตินะครับ บัดนี้นะ พักกินน้ำกินท่าแล้ว อ่ะ ผม Winya พาเที่ยวก็ขอบคุณพี่น้องที่ตามนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ว่าสิเป็นจังไดในช่วงเทศกาลปีใหม่นี่ เก็บภาพต่างๆ มาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งกันนะครับ ขอติดตามกำลังใจครับ สวัสดีครับ